สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel พุทธประวัติคลิปนี้นะครับเสนอตอนการจุติจากดุสิตลงสู่ครรภ์ของพระพุทธเจ้า และการเกิดแสงสว่างเกิดแผ่นดินไหวครับ การจุติจากดุสิตลงสู่ครรภ์ พระอานนท์ได้เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมา เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิต ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้อนี้ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่า เป็นของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ส่วนการเกิดแสงสว่าง เนื่องด้วยการจุติจากดุสิต พระอานนท์ได้เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมา เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิตแล้ว ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในขณะนั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตริกนรกอันโล่งโถงไม่มีอะไรปิดกั้นแต่มืดมน หาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณมิได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้น จะรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้นพากันร้องว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ยผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกันดังนี้ และหมื่นโลกธาตุนี้ก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนสะท้าน แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก เกินกว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้อนี้ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่า เป็นของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ส่วนเหตุของแผ่นดินไหว เนื่องด้วยการจุติ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เหตุปัจจัยที่ทำให้ปรากฏการไหว แห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง มีอยู่แปดประการ ดูก่อนอานนท์ เมื่อใดโพธิสัตว์ จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิต มีสติสัมปชัญญะ ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั่นสะท้าน อานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสาม แห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง นี่คือการจุติจากดุสิตลงสู่ครรภ์ของพระพุทธเจ้า และเกิดแสงสว่างเกิดแผ่นดินไหวครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพุทธประวัติ คลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ